ต้นทุนนะสำคัญมากเลยมี
เออ
FC สอบถามมาเยอะ
8โรงเรือน ลงทุนไป80,000 บาท
ตกลงเรือนละ 10,000 บาท
ใช่ครับ
คืนทุน ประมาณ ครั้งที่เท่าไหร่ฮะ
ครั้งแรกก็คืนแล้ว
การปลูกดาว เอาครั้งแรกเลยเหรอฮะ
ครับ
2 วันผ่านไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูการตัดดาวเรืองมีดแรก ของพี่โต้งนะครับ โรโคเรนนี่002 มาดูกันครับว่ามีดแรกจะเป็นยังไง มาดูการตัดดาวของที่นี่นะครับ ว่าเขาตัดกันยังไงนะครับ สวัสดีครับพี่โต้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครบ 50 วันพอดีเนาะ
ใช่ครับ
มาตามนัดเลยนะครับ น้องร็อกโคเรนนี่ 002 นับตั้งแต่วันปลูก
ครับผม ครับ
50 วัน
50 วัน
จนถึงวันนี้ที่นี่ใช้อะไรตัดครับพี่โต้ง
ครับ กรรไกรครับ
กรรไกรแบบนี้นะฮะ
ครับแบบนี้ฮะมีสปริงไม่เมื่อยมือฮะ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นกรรไกรตัดกระดาษเมื่อยฮะ
อ๋อต้องแบบมีสปริงนะฮะ
<laughs> ใช่ครับ
นี่แบบนี้ก็คือใช้ตัดดอกไม้โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะฮะ
นะครับ
ครับทั้งไอ้ดอกเบนดอกไอ้ดาวเรืองอะไรพวกนี้ใช้แบบนี้หมดเลย
ดอก ใช้แบบนี้หมดเลยนะฮะ
ครับ ครับ
นี่ ใสสวยๆเลยครับ ส่วนนี้ส่งที่ไหนครับพี่โต้ง
นี่ส่งตลาดไทยครับ
ส่งไปตลาดไทยนะครับนี่
ครับผม
ดอกสวยมาก วันนี้ท่าทางฝนจะตกอยู่นะครับพี่โต้ง
ช่วงเย็นๆน่าจะมีโอกาสครับ
<laughs> ไม่น่ารอดนะครับวันนี้นะฮะ
ไม่น่ารอดฮะใช่ครับ
ข่าวว่าพายุมาพอดี
ใช่ครับ
แต่ของเราไม่กลัวนะ
ไม่กลัวครับ
มีหลังคานะครับ
ใช่ครับ
นี่
<laughs>
ของพี่โต้งใช้หลังคาโครงเหล็ก
โครงเหล็กครับ
เป็นเหล็กกาวไนท์หรือเปล่าฮะนี่
เหล็กกาวไนท์ฮะ
เหล็กกาวไนท์กันสนิม
ครับ กันได้ฮะแต่ว่าความคงทนทนกว่าเหล็กดำฮะ
ทนกว่าเหล็กดำนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ราคาเป็นยังไงครับ
ตอนนี้เส้นหนึ่ง165
สี่หุน
บาท
สี่หุนนะฮะ
ใช่ครับ
165 บาทนี่
ครับ
ก็เอามาดัดเอง
ดักเองฮะ
เอามาดัดเองนะครับ
ครับ
เป็นโค้งๆแบบนี้
ใช่ครับ
เหล็กยาว 6 เมตร
6 เมตรฮะ
นะครับเหล็กยาว 6 เมตร ดัดโค้งแบบนี้แล้วก็ มีเสริม ตรงฐานไหมครับพี่โต้งตรงนี้เป็น
มีฮะต้อง ตอนแรกปักฐานเข้าไปแบบนี้เนาะปกติแล้วเขาไม่ได้ใส่อันนี้ฮะ
ครับ
แต่นี่คือผมกันไว้เผื่ออนาคต ยกขึ้น จะได้สูงขึ้น
มันจะได้ถอดออกได้ง่าย
ใช่ยกให้โรงเรือนสูงขึ้น
อ๋อให้สูงขึ้น
ใช่ครับ
ก็คือตัวเราเอาท่อแป๊บท่อ PVC นี่
PVC
เสียบเข้าไปกับเหล็กด้วย
เสียบ ใช่เสียบเข้าไปใต้ดินแล้วพออีกท่ออีกช่วงหนึ่งเนี่ยเสียบเข้าลงดิน
ครับ
แต่ถ้าเสียบเข้าลงดินเนี่ยมันเหมือนปัจจุบันนี้แต่ถ้าอนาคตถ้าเราว่าโอเคเราปลูกพืชที่มันสูงกว่านี้เนี่ยเราก็จะยกขึ้นแล้วก็เอาเนี่ยเห็นรูไหมฮะเจาะรูเรียบร้อย เอาเหล็กเสียบเข้าไปแล้วก็เหล็กมาแค่มาถึงตรงนี้
มันก็จะสูงขึ้นได้
ครับจะสูงขึ้นสูงขึ้นอีก1
นี่
ศอก
เตรียมไว้เพื่ออนาคตนะเผื่อมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นดาวเรืองก็คือ ความสูงประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วใช่ไหม
โอเคอยู่ครับโอเคอยู่แต่ถ้าได้สูงกว่านี้ก็น่าจะดีฮะ
จะดีใช่ไหม
จะดีกว่าครับ
<laughs> โชคดีที่ว่าดาวเรืองแปลงนี้สวนนี้เนี่ยไม่ค่อยสูงนะ
ไม่ค่อยสูง
ปกติจะต้องสูงแบบถึงหน้าอกเลยนะครับ
สูงครับมีดแรกปกติผมปลูกRocco Yellow เนี่ยนี่ครับประมาณนี้ละมีดแรกที่เราตัด
ครับ Rocco Yellow Rocco Disco จะสูงกว่า
สูงกว่าครับ
แต่ถ้าเป็นตัว Rocco Rainy น้องต้นจะเตี้ยกว่านะครับนี่ยังเห็นได้ชัดเลย
ครับ ครับ
สูงแบบนี้ก็คือโอเคนะครับพี่ต้อง
ก็
พอดีนะ
น่าจะพอดีฮะถ้าเราตัดมีดหลายๆมีดไปแล้วน่าจะระดับน่าจะสูงขึ้น
ใช่ใช่
ครับ
สูงแบบพอดีนะไม่ชนหลังคานะฮะ
<laughs> ครับ ครับผม
นี่ พูดเรื่องหลังคากันต่อครับพี่โต้ง
ครับผม
ต้นทุนนะสำคัญมากเลยมี FC สอบถามมาเยอะ
8โรงเรือน ลงทุนไป 80,000 บาท
8โรงเรือนก็ตกลงเรือนละ 10,000 บาท
ใช่ครับ
ตกลงเรือนละ 10,000บาท
โรงเรือนความยาวก็40 เมตร
40 เมตร
ครับ
นะครับความกว้าง
ความกว้างของฐานเหล็กที่เราปักลงไปเนี่ยประมาณเมตร50
ครับ
2 เมตร50
2 เมตร 50 นะครับ
ใช่ครับ
นี่ความยาว40 ใช้เหล็กประมาณกี่เส้นครับ40นี่ห่างกันกี่เมตร
ใช่ครับ เส้นหนึ่งเนี่ยห่างประมาณเมตร70
แต่ละเส้น เมตร70
ใช่ครับบางคนนี่เขาวางถึง2 เมตรนะแต่ว่า 2 เมตรรู้สึกว่ามันถ้าลมแรงเนี่ยมันก็
อ๋อคือแล้วแต่ เอาไม่ค่อยอยู่โยกโยก
โยกแรงสุ่มเสี่ยงเหมือนกันครับแต่ว่าผมไม่ได้ คือจำได้ว่าซื้อมา200เส้นนะพี่
ครับ
200เส้น
200เส้นเนาะทั้งหมด 8โรงเรือนนี้
ใช่ ทั้งหมด ใช่ครับ
80,000 บาท
200เส้นประมาณตอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณสัก 30,000 กว่าบาทแต่ว่าพลาสติกอีกต่างหาก
เฉพาะค่าเหล็ก เฉพาะค่าเหล็ก
ฮะอันนี้เฉพาะค่าเหล็ก
30,000 กว่า พลาสติกหมดไปกี่ม้วนครับ
4 ม้วนฮะ
4ม้วนม้วนละ
3,200 ครับ
3,200 บาทความกว้างครับหน้ากว้างเท่าไหร่
ครับ กว้าง 3.2
3.2 เมตรนะครับนี่
ครับยาว100เมตร
ก็คือจากมุมนี้
ใช่ครับ
ไปจนถึงมุมนี้นะครับ 3.2
ใช่ครับ ใช่ครับ
ความหนา
ความหนาอันนี้
100 ไมครอนไหม
จำไม่ได้ครับ น่าจะประมาณ100หรือว่า150เนี่ยครับไมครอนครับ
ครับ น่าจะประมาณนี้นะครับใช้กัน
ครับ ครับ ใช่ครับ
ราคา 3,200 บาทต่อม้วน
ครับ อันนี้ก็
ม้วนหนึ่งก็ยาว100 เมตรเนาะ
100 เมตรใช่
นะครับ
ม้วนหนึ่งก็ได้ประมาณ2โรงเรือน โรงเรือนกว่านิดหนึ่งเศษนิดหนึ่ง
อ๋อ ก็โรงเรือนนี้เราก็ประมาณ40กว่าเมตร
ครับ
นะครับ40กว่าเมตรนี่ โรงเรือนนี้ประมาณกี่ต้นครับพี่โต้ง
อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ใกล้ๆ500ต้นได้ครับ
ต่อโรงเรือนนะ
คือ8 โรงเรียนที่ผมปลูกณตอนนี้ใช้กล้าอยู่ 4,000 กว่านิดหน่อยต้น
อ๋อ
ครับ
4,000 กว่า
ครับประมาณ 4,200 อะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
ก็คือรวมทั้งหมดเนี่ย 80,000 ได้
ครับ
4,200 ต้น
ครับ
นี่นะครับ
นี่ยังไม่ได้รวมตะไคร่ที่เราขึงนี่ด้วย
อ๋อ
ที่ก็ใช้งบ
<laughs> อันนี้เรา
เชือกที่เราดึงยึดพลาสติกให้ลมตีไม่ปลิวก็
เอ้ามีเชือกด้วยนะครับนี่
มีเชือกด้วย
เป็นเชือกอะไรครับ
เชือกไนล่อนนะครับ
นี่นะครับมีเชือกดึง ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ
ครับ
นี่ อันนี้ก็เป็นเชือกไนล่อนนะครับ เอาไว้ ดึงไม่ให้
ลมตี
ลมตีนะเวลาลมมากลางคืนจะกระพืออย่างนี้นะฮะ
ครับ ครับ
นี่ แล้วก็ใส่ดึงไว้อย่างนี้
ครับ
นะครับเป็นแบบใส่ไขว้อย่างนี้เลยนะครับ
ครับ
นี่ ก็เฉลี่ยก็คือ500ต้นเนี่ย500กว่าต้นเนี่ยประมาณ 10,000 บาท
ครับใช้ทุน
นะครับ ครั้งที่แล้วตอบคอมเมนต์ไป 1,000 ต้น 10,000 บาทนี่ ขอเปลี่ยนนะครับตอนนี้ทุนเพิ่มนะ <laughs> ตอนนี้ต้นทุนเพิ่มนะครับ
ครับ
ก็คือว่า ต้นทุนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับราคาเหล็กด้วย
ราคาเหล็ก
ใช่ไหมฮะ
ราคาพลาสติก ครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเหล็กไม่แพงก็ ไม่ถึงกับ
โอเค ใช่ครับ
10,000 บาทนะครับต่อโรงเรือน
ครับ คือลงทุนคือเงินในกระเป๋ามีอยู่ประมาณ แสนเนี่ย คือหมดไปเป็นหมื่นเลย
ครับ
ทุกอย่างลงทุน8โรงเรือนนี้หมด 80,000 ครับ
อ๋อ อันนี้คือลงทุนใหม่หมดเลยของพี่โต้งนะฮะ
ใหม่หมดเลย ครับ
อันนี้จะคิดต้นทุนได้ง่ายนะครับ
ครับ
เพราะว่าบางที่เนี่ยเขาปลูกมากันหลายปีนะจะคิดต้นทุนยากหน่อย
ครับ อันนี้ก็ ทำได้2 ปีแล้วฮะเข้าปีที่3แล้ว
เข้าปีที่3นะครับ
ครับ
คืนทุน ประมาณ ครั้งที่เท่าไหร่ฮะ
ครั้งแรกก็คืนแล้ว
การปลูกดาว เอาครั้งแรกเลยนะฮะ
ครับ คืนทุนแต่ว่า
<laughs> ครั้งแรกได้ทุนคืน 80,000 เลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหได้ทุนค่าโรงเรือนเลยนะครับ
ได้ทุน ใช่ครับ
ปลูกดาวเรือง 4,000 กว่าต้น
ครับ
ได้ทุนคืนแล้วนะครับนี่ โอ้โหสุดยอดนะฮะเพราะว่าที่นี่เนี่ย ปลูกแต่ละรอบเนี่ย ตัดได้ยา
ยาวครับ
วนาน
อย่างต่ำ2 เดือนฮะ
2 เดือนนี่คือยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ครับ
นะครับ สูงสุดพี่ต้องเคยทำได้กี่เดือนฮะ ตัดดาวเรืองนับตั้งแต่วันตัด
ประมาณเกือบ3 เดือนเท่าที่จำได้รู้สึกว่าประมาณ20-21 มีด
ครับ
ครับ
นั่นก็เกือบ3 เดือนเลย
ครับ
โอ้โห
แต่งวดที่ผ่านมานี่ปลูกล็อกโคดิโกลเอ้ยล็อกโคดิโกลใช่
ครับครับ
อันนั้นประมาณ 14-15 มีด
ครับ
ครับ
แล้วแต่ช่วงฤดูด้วย
ครับ
นะครับแล้วแต่จังหวะ
ครับ
ตัวนี้ใส่ตาข่ายนะครับพี่โต้งเนาะ
ใช้ตะข่ายใช่ครับ
ตาข่ายนี่เขาขายยังไงครับ
ขายเป็นกิโลฮะ
นี่ตาข่ายขายเป็นกิโล
ครับ
ราคายังไงครับตอนนี้
น่าช่วงนี้น่าจะกิโลละ200 กว่าบาท
อ้าวขึ้นแล้วครับเนี่ย
ขึ้นนะ <laughs> ขึ้นแล้วทุกอย่างขึ้นนะ
200 กว่าละ
ประมาณ220 230ฮะ
นี่ตาข่ายแบบนี้นะครับแต่ว่า ข้อดีของเขาคือใช้ทน
ครับใช้ได้เป็น 5-6 ปีได้ฮะ
5-6 ปี
ครับ
ก็คือซื้อทีเดียวเลย
ใช่ครับ
นี่จะไม่เหมือนแบบไนล่อน
ไม่เหมือน
สายเอ็นธรรมดาอันนั้นต้องใช้แล้วทิ้งนะครับ
ครับ ครับ
แต่ข้อเสียก็มีก็คือ ต้องมาลื้อ
ต้องมาลื้อ
<laughs> ต้องมาลื้อเก็บนะครับ
ใช่ครับต้องเก็บอะ
นี่สายแบบนี้ต้องมาลื้อเก็บนะฮะ แต่ถ้า ที่ไหนแบบขี้เกียจลื้อเก็บก็ใช้ ไนล่อนสายเอ็นธรรมดานะครับ
ครับ
ลื้อไปกับดาวเรืองได้เลย ใส่แค่ชั้นเดียวนะครับ
ชั้นเดียวครับ
ใส่แค่ชั้นเดียว น้ำให้ยังไงครับแปลงนี้
น้ำส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็จะเป็นสปริงเกอร์เนาะ
มีสปริงเกอร์นี่สายสปริงเกอร์
สปริงเกอร์ ครับ
เป็นหัวแบบปีกผีเสื้อ
ใช่ครับ
นี่นะครับแบบนี้ สปริงเกอร์ ปุ๋ยก็คือโรยไปกับพื้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
หยอดไป เหมือนมีกบโคลนด้วยใช่ไหมครับแปลงนี้
อืมใช่ครับ
นี่นะครับกบโคลนใช้อะไรเอ่ย
ใช้จอกครับ
ที่นี่ใช้จอบนะครับรถไม่มา
ใช้จอกแต่ว่าตอนที่ต้นเล็กกว่านี้ ตอนที่ต้นยังเล็กกว่านี้ ครับ
อ๋อกบโคลนตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ประมาณสัก30 วันได้
30 วัน
ครับ เหตุผลที่ต้องกลบแบบนี้ก็คือ ที่จริงแล้วมัน อย่างเนี้ยแบบเนี้ย แบบตรงนี้ฮะ
ครับ
ปกติแล้ว ดาวเรืองจะมีราก
ครับ
ใช่ไหมฮะพอเรากลบแล้วรากเหล่านี้มันก็สามารถไปดึงอาหารได้อีก
ครับ
แล้วทำให้ ดึงอาหารได้เยอะกว่าที่เราไม่กลบ
ครับ
แล้วทำให้ต้นมันสมบูรณ์กว่า
กบถึงไหนรากออกถึงนั่นเลย
ใช่ใช่ครับ
มันก็จะ ดูดอาหารได้เยอะขึ้น
ใช่ครับ
ต้นดีขึ้นนะครับ
ครับ
มันจะแตกต่างกันเลยนะพี่นะ
แตกต่าง
ระหว่างกบไม่กบ
ใช่ครับ
เคยทดลองอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
กบพอกบปุ๊บมีต้นเขาจะพุ่งสวยขึ้นมาเลย
พุ่งใช่ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราคุยกันเมื่อครั้งก่อนก็คือเด็ด แขนงล่างนี่
เด็กแขนงใช่ครับ
โล่งๆโปร่งสบายนะฮะอันนี้เด็ดเรียบร้อยแล้วฮะ
ครับ ครับ
เด็ดเป็นครั้งที่สอง
ส่วนใหญ่ใช่ครับผมส่วนใหญ่ไม่ให้เกิน4แขนง แขนงแรกนะ
ครับครับ
ครับ3 2 3อะไรเงี้ย
ประมา ณ
4ก็มีบ้าง
3-4 แขนงนี่
ครับ
นะครับต่อต้น
ครับ
เป็นแขนงใหญ่ๆนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าที่นี่น่าจะเด็ดยอด ต่ำ
ครับ
ก็ ไม่น่าจะเกิน3ข้อ
ประมาณนั้นครับ
นะครับไม่น่าจะเกิน 3-4 ข้อ